สองคนบ่มีเวียกมีงานได้กบมาก็กินใส่กบ
กินเบิด
โพดโพ เออเอามาผัดอยู่สองคนอยู่ในซ่านมุบมับมุบมับอยู่ในของ <laughs> โพดโพอุกใจเด้ว้าย อีขนลุกอุ้ย
เอามาไปสิเอาเบิด
น้องไม้ใช่ว่าจะกินทั้งนางเขาก็กินโกงไอ้นั่งคนจะกินอันนางมัน
ขนลุกเด้
เอามากี่นางมาเด้อ
นางว่าว่าจะกินนาง เขาอยาก
สบายดีเด้อครับเด้อสบายดีเด้
เออเอาไว้ให้เขาตัวนึง
อสบายดีอีกรอบนะครับ
ปิ้งข้างหนังมา กิน
เรากำลังจะ
อุ้ยจะเป็นยังไงเลยมันยากด้วยเด้
เฮากำลังสิเฮ็ดกับข้าวกินอีกแล้วก็คือ
เฮ็ดแล้วแล้วก็แล้ว
เจ้าไปหาเอาอิหยังมาลาก
ป่นกบ สิปิ้งปดเออสิปิ้งปดสิปิ้งกบป่น
แม่หัวมันก็สิออกเลยอ้าวหัวมันก็ออก เอาแล้วก็สิลงหายใจ
อืม
เหลือไว้ให้ข้อยกินแหน่เด้อกบหั้นเด้อ หันมาสิจ๊ะ พี่ไม้หันมา
สวัสดี
เออ
มาเด้อมันยังกบเด้อ
หามาแล้วก็เฮ็ดกินอีกละค่ะ
มาเด้อมากินยางกบเด้อ PFC ทุกคน
มันหน่อยจะพี่ถือเลยเด้อ
มากินยางกบเด้
วันนี้ เราจะเปลี่ยน
อ
อือฮึ
เป็นตำกบใส่หัวข่านะคะ ลอกหนงกบก่อน น้องไม้บอกจะกินแต่หนังมัน
อืมเอาหนังให้เพิ่นเด้อเฮาก็กินนี่น่ะมัน
หนังกบ
เอาหนังให้เพิ่น
แกงขี้เหล็กเมื่อวานนี่แกอันนี้ชื่อเจอนี่แกงขี้เหล็กเหรอ แกงขี้เหล็กเมื่อวานแซ่บอันนี้นะ
เป็นจั่งใดคุมื้อนี่
ไม่บอก
แต่งตัว
สบายดีอยู่
การแต่งตนแต่งตัวก็เปลี่ยนไปเบิด
สบายสบายปะได้
ผมก็เปลี่ยนอิหยังก็เปลี่ยน
พวกนี้ที่พญาพญาหรอ
มีความรักบ่
ตอนนี้ก็ปิดเลย
ฮะ มีความรักบ่
ใส่ออกได้ฮะ
นี่แล้ว
กินแล้วนะปิ้งชุบแล้วกินแล้ว
มีตั้งแต่
โอ้ย
เข้าโรงเรียนพวก
ใส่ออกดึงเลย
มีแต่เขาโรงเรียนโอ้ยตุ้มหูเพิ่น
พวกนี้มันอย่างนี้เนี่ย
<laughs>
มันมีพญาทุกคน
โพดโพ เพิ่นปรึกษากันผู้ใดสิกินตัวใดเพิ่นว่า
ก็กินน้ำกันเบิดนี่แหละสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องเด้อสวัสดี อีกรอบนะคะ
จ้าสวัสดี
สวัสดีแบบ
โดย
จ้า
สวัสดีแบบหันหลังใส่นะคะมือว่า
กินน้ำกันนี่แหละกันยังบอกว่ากินน้ำกันยังยังกินน้ำกัน
เพิ่นปรึกษากันสิกินตัวใดเพิ่นว่าเราสิจกใส่ตัวใดกัน
ใส่
กบเขียดก็กินน้ำกันพัวก็กินน้ำกัน
ดีเพิ่นว่า อืม <laughs> แม่เสี่ยว
กูสร้างอะไร
แม่เสี่ยวเจ้าต้องถิ่มใกล้ๆได้หนังหนึ่งมันน่ะเจ้าฮู้อยู่บ่
นี่แหละก็อะไร
มันมีกงมีกลิ่นตามมาได้แม่เสี่ยว
มาโลดเพื่อมันมามันก็
ไปหากบกันเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่เด้อบ่ได้เว้าโอ้
มันก็ไปจกกินอยู่ตับไก่บุละไก่
<laughs> เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่ ย่านคือกันได้เว้าอะไรกะ
พี่ซีแห่งกระเต็กและถิ่มเป็นตัวไว้
ญาติหัวมันหยัง
FC เองบอกวันไหนสิพากันไปล่าท้าปอบกัน
พี่ซีแห่งเต็กและเอาไปลอกตัว
บ่จังญาติมาดอกปอบมันญาติข่อยพี่
ในกอไผ่น่ะ
เฮาก็อยากไปอยู่เด้อเฮารอโอกาสอยู่เฮาสิไปมื้อใดรอติดตามเบิ่งเด้อ
บ่อยากจะได้ปากแต่ว่าแม่น ดากวิ่งอยู่ดงเมืองผู้ร้ายโตยังบ่ทอ
เจ้าไปจังญาติดอกมันญาติข่อยพี่ปอบนะ
ให้น้องไม้
น้องไม้บอกว่าผีปอบอะเพิ่นบ่ย้านผีปอบมันย้านเพิ่นเพิ่นว่าถ้าไปนำเพิ่นนี่ปลอดภัยเพิ่นว่า
น้องไม้ทาปากแดงๆ น้องไม้ทา ปากแดงๆไปอ้าใช่ไหมมันก็มันแลนดีเลยน้องไม้ เอา
กิน ตอนแรกชวนแม่เสี่ยวว่ามื้อบุญกินเมาๆสักหน่อยแล้วก็พากันไปล่า คือสิขนาดเลย
ต้นหนึ่งก่อนนี่มันจุกกันไปจัง
แล้วก็มีของหวานนำได้นี่ของล้างปาก แม่เสี่ยวหนึ่งมันตัวที่แม่เสี่ยว เต็มซึ่ง
มันแหล่ๆนี่นะ
มันแหลกับ
ที่จริงมันพ่อโยกขั้วมาอยู่ผีเลยได้
เนาะ
แต่ละมือ
ยกมารถนะเฮ้ย
แม่นสิยกสำมะโนครัวมาล่ะ
ใหญ่
ย้ายสำมะโนครัวมา
มันจังบ่ได้เที่ยว
ขนาดเฮือนบ่ได้ใกล้กันได้นี่ถ้าเฮือนใกล้กันสงสัยแบบว่ากินข้าวแล้วก็ไปนอนเลย
ยังเฮ้ยครอบครัวยังเขา
6 กิโล
ก็ไม่ให้ครอบครัวยังก็
เอาพวกครอบครัวเมีย
เขากับครอบครัวลูกแปดเขาประเทศได้จ้ะ
ครอบครัวเมียสาม
ครอบครัวเมียแซ่บ่มีลูก
จังว่าตั้งได้
เจ้าสิไว้
ตั้งว่าตั้งชื่อดีดี
เจ้ารับเป็นผัวเจ้ารับเป็นผัวผู้เดียวไว้
ตายแล้วเนาะจักสิไปหาผู้ใดก่อน
เพราะเจ้ารับเป็นผัวผู้เดียวไว้ปะล่ะ
จักสิไปหาผู้ใดก่อนบัดนี้
ไม่ก็ห้าพร้อมกันแล้วว่าเฮ้ย
เออ
เธอลูก
เราก็จะมาย่างกบกันก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
มาลงยง เฮ้ยเธอลูกเอาห้อยหนังไม้ดู
มาเลย
ไม่ห้อยลูซี่ตัวนั้นนะ
จ้าแป๊บนึงจ้า
เออเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บนึงสักครู่นะ เอาไปได้ป่าอันนี้เบ้าป่าน้องไม้
ปลามาจะเหิน
น้องไม้มาปลาน้องไม้มา
น้องไม้ได้ป่ามาสมทบทุน
ปลากระซำ ปลากระซำ ซำปลาขี้นอน
กระจันซี่ราคาหามาแล้วก็เฮ็ดกินเนาะ
สมทบทุน
จ้าเป็นบ่เฮ็ดก็อยาก
มันเนี่ยมันถือ
ของหาเนี่ยอยู่หากินเฮ้ยสิว่าเราได้สะ บ่แม่นนอนสแต็กกินสแต็กกินเขาก็ข้าวเลย
แต่พ่อ
เขาก็ไปหาเขาก็กินผู้ปลาบูนะก็โอ้ยปลาบูพี่อ้ายบ่ซ้ำนี่นะ
เลย
มาตัวน้อยแท้
จากเบอร์บูบ่อายบูบ่บู
นั่ง
บูบ่อาย
โอ้ยปลาซิวกับสิย่างเหร
ย่างเลยเฮ้ย
ย่างเหรอเอ้ย
บูบ่พี่อายบูบ่บูบ่เฮ้ย
อ ปลาซิวกับย่าง
พี่อาบอกว่าบูเพิ่นก็แฮงดีใจเลยเนาะ
ปลาซิวโค้งบอกจะมาตัวโลงแท้
เออปลาซิวโคตรขอบบ่
เอาหนูไม้ ป้าเจ้าสิใส่เบิดหันแล้วจะสิบ่ แสบดากบ่คะ
มันแซ่บแล้วเผ็ดๆเลย
ปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ
คนเผ็ดๆจะแสบ
เฮาสิ ตำใส่ข่าแซ่บๆพี่น้องแล้วก็จี้บักพริกเป็นตำใส่แซ่บ ไม่อยากว่าหิวข้าวเด้ หอมไล่หอมไล่ ตำแล้วนะคะตำแล้วนะคะ ตำกบ ใส่หัวข่า แซ่บบ่นาลองมาซิมเบิ่ง ป๊าดจนเต็มโคกเฮ้ยเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็หาแต่แนวกินแนวอยากพี่น้องเพื่อปากเพื่อท้อง เพื่อความอยู่รอด ไหม้หรือยัง โอ้มันออก ตำให้มันละเอียดละเอียด ไหม้หรือยัง อ้าวปลาตัวนี้ไหม้แล้ว อ้าว ชิมหน่อย
ตามสกันเลย
เอาไปกิน ตำกบกินแล้วสินะ
ตำป่าใส่กันกับกบ
จีผักไข่น้ำนะคะ ต้นหอมกับจีใส่ไข่ที่มาตำได้ ตำกบขึ้นมาหรือเปล่า เสียงตำทีโจรทง สะเทือน มีอีหยังมีบ่มีผัวอะไรเฮ็ดบ่ได้
<laughs> อย่าพูดตำไป มีหน้าที่ตำก็ตำ ทำให้ลูกให้ผัวกินนี่ทำเป็นบ่นนะ
เอามาชิม
หมอฉันไม่กินกบ
ตอนแรก
<laughs> ฉันไม่กินกบเธอใส่ปลาร้าเข้าไปด้วยฉันไม่กินนะ
อร่อย ค่ะ
เธอไม่รู้หรอว่าฉันไม่กินปลาร้าไม่กินกบ
เอาเข้ามาใกล้ๆ ใส่จานนะ
ป่นแห้งเด้อป่นแห้งป่นแห้งป่นกบแห้ง กบที่ได้มานั่นแหละพี่น้องหาโตเฮาก็เอามาย่างมาถลกหนัง ถลกหนังตัดหัวตัดหางตัดขาตัดตับตัดพุงตัดออกทุกอย่างแล้วก็ เอามาย่างเอามาย่างแล้วก็
ตามใส่ค่ะ
เอามาย่างแล้วก็ย่างยังวะย่างยังนะ
อย่างหัวคา
ย่างหัวข่าย่างต้นหอมย่างพริก แล้วก็ตำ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 ก็หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้นะครับ
เยอะ ก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ
แล้วก็จะไปโชย
ผลงานของเราวันนี้คือได้แค่นี้
ก็อร่อย
ไปกินกันบัดนี้พี่น้อง
แม่เสี่ยวข่อยหิวข้าวจนตาลายตอนนี้จนสั่นไปไปพี่น้องไปกิน ตามไปกินนำกันครับ
นะเอาละ
ปีมาชมนี่ครับ
ตุ้ย
อย่า แม่เสี่ยว แม่เสี่ยวไห้อยู่แล้วถ้าบ่ได้กินแม่เสี่ยวหิวข้าวแฮง
ทางยูเมียนมัน
เอากิน กิน
กิน
กินแล้วละมา
แก้กันได้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
กินเลย
เม็ดแป้งโน่ตัวนี้บ่แม่นข้าวหินดาดเห็นบ่ยังข้าวจูนปูนอยู่บ่แม่นอันนะเฮ้ยอยากคือเพชรนั่นแล้ว
เป็นตาหน่าย
สวัสดีจ้ามาแล้วไปจ้ากิน
เลยนะ
สวัสดีจ้าเมื่อไรกินข้าวเด้อจ้า
ข้าวจ้า
สวัสดีอีกรอบเด้อมาเด้อมาเด้อกินป่น
ทุกคนทุกคนจ้า
ยังหักกันว่าหลาย
กบเด้อ
เนาะ
อ้าง
สวัสดีเนาะ
ญาติกัน เสียงอลังอลังอยู่
เรื่องอลังอลังเนาะ
กินไปหามาแล้วก็กิน กินแล้วก็มืออื่นก็หาใหม่จักสิหาหยังมือเดี๋ยวมืออะไรได้แนวหานี่พี่น้องคึดแน่แนวหา
เฮ้ย
ไปหาน่ะมันม่วนอยู่แต่ว่ามันคึดจะ
ไปหาอะไรอีกเฮ้ย
เออเอ้ย
มันสิไปหาหยังเดี๋ยวนี้
มื้อเดียวหาฉันได้ซ่อนไหนไปซ่อนแล้วเขาเจ้าเบิ่ง
ซอสเอาปีงบ่มาแกง
ป้าน้อยเวลาไปส้มส้มมันกันได้เฮ้ย
บ่หรือว่าช่วยกันเป็นสองเจ้าน้อยเจ้าน้อยปิ้งเข่าไม่เสี่ยวกับเสี่ยวอีกแล้วบอกจักไผเจ้าออก
ฮะ
เอ้ยนี่ว่าเป็นอย่างส้มมันกันได้
ให้
นางไปเนี่ยทำเลย
จ้าเอาไปทำตามหนังมันก็
มันทำหนังก็ไม่ตอบ
จ้างหนังเป็นแง่ทางเลยแล้วเขาก็ไม่ตามหนัง
ก็เลย
ทางเราเขาแง่ก้อนเขาได้ไล่แล้ววะ
ทำใจหัวคาพี่น้องเอ้ยหอมหอม
ช่องห่างเขาได้ไล่นึง
มาแล้วจอมอุ้ยมือสั่นอีห้ำมึง
เฮ้ยจอยไปจอยมาชอบเยอะ
หลังไปเมื่อวานนี้
ได้อะ
ได้อยู่
ป้าน้อยไปมื้อนี้ก็ได้ไล่แล้ววะจะใครลง
ครับผักซี่นะคะ
มันช่วงใครจะว่าปีนี้เนาะเฮ้ยเนาะ ใครจะว่าปีนี้ได้ปีนี้นะ
ม่วนม่วนม่วนผักซี่ โอ้ยจ้า
แบบว่าใส่ สวยมือนี้น้อยเนาะ
เป็นอะไรเลย
ฮะ
แซ่บขนาด
<laughs> เฮาอิ่มเว้าอีหลี
ถึงเนี้ย
จากคนกินยัง
นี่เด้
มัน
มันแล้วก็
กินมั่ง ข้าวเองกินจับจ้ากินจ้ามาให้อิ่ม
บ่แม่น เฮ้ยเพิ่นอิ่มย้อนหยังเพิ่นอิ่มเห็นไก่มันหยาดกบกัน
<laughs>
เออ
บ่แม่น
เรือเพิ่นอิ่มเห็นห้องเจอใกล้หน่อยนะบ่
บ่แม่นเพิ่นเห็นไก่มันหยาดกบกันนั่น
<laughs>
ก็ผู้เฮาอันตะแหงไว้แล้วมันลักออกไปนะ
สิมเจ้ากันสิมกับหมูกับบ่
กระทิมกระพุดแล้วมันก็คาบออกมา
เนาะ
<laughs>
ถ้าจะมาต่างแหงไว้ขึ้นไปเอาจนได้
ก็ไผอันไหน
ที่40กับแล้ว
ผมพูดถึงกบต่างแห่ง
<laughs>
เอาไม่ได้เทียงกันนานยังตัวหนึ่ง
เฮ้ยโจ้
<laughs> เอาไปย่างยังอยู่
เฮ้ยบ่แม่นเงินเขาบ่ต้องแม่ง
ตัวไหนเอาตัวไหนเอาไปบ่
สีขาวมีเจียว
นี่บ่
บอสีขาว
ใช่ค่ะ
นี่บ่
มันเป็นสีแหล่อะไรเด้อ
เอาไปบ่เฮ้ยถอดบ่
ดึงทอดออกมา
สีขาว
เอาเบิ่งดูจักรานเฮ้ย
อ๋อ 2,000 ล้าน
น้ำดงน้ำแดงอ่ะนะไม่เซียว แซ่บบ่มีเสี่ยว
แซ่บที่ก่อนหิวเก่ายังจะ ปักขี้ก็เก่าเธอเข่าเธอชอบกำ
เอาเขาเธอละส่วน
เซ๊มึงจะไปล่อของมูนะบ่
บอกกูรู้อะไรกู
<laughs> เยี่ยมแลนอยู่ ไล่ผู้ไล่ผู้หนึงก็เตรียมแลน
เซไปมึงอย่าหมาได้มึงย่ามให้ไป
หรือว่ากูตำกบบ่แซ่บบ่มึงจังไรกู
แซ่บเฮ้ยนัวกันนัวเป็นนัวกันเสือกคือเพชรนี่เหลืองยาบๆอยู่ นางทำไมก็ลืม
กี่เดน ไม่เตียวกี่เดนสมัยเฮียนน่ะนะ ตำปนแบบนี้ปั้นฮอดโรงเรียนกึก
หรือว่าเป็นแม่ยายแม่ยิ่งพัวมากินน้ำบานังกันตามา ลืมตัวเองวัดตัวเองเป็นแม่ยิ่ง มันหิวเข่ามือนี้ก็โทษก็อภัยค่ะ
กินเกือบอิ่มแล้วจังหูว่า
มันหิวจนตาลายบ่เห็นบ่ก็ขาหน่อยขาแม่มันตาลายมันประกาศแต่ว่าเฮ้ย
หิวข้าวแห้งจนลืมว่าเจ้าของเป็นผู้หญิง
จนลืม
พอได้เห็นหน้าผัวจะกินได้เลยเห็นเลย
ว่าจนแวบไปเห็นพัวตั้งหน้าจนว่าได้ขึ้นออก
จังคือพ่อว่าตัวเองมีผัวว่ะ
ก็คือว่าตัวเองว่ามีพัวว่าเป็นผู้หญิง
อุกใจเลยเดียว
หิวข้าวแห้งจนลืม
ตาลาย ขนาดนั้นบ่ซ่า
นี่ว่าเขา
ไม่เชียวคอยยำค้าคอยยำมันหมองค้าหมองค้าอย่างเช่นแข็งมันอะร่างกกเลยมันกิน
เมื่อวานในซี่โตตามกบมันสมงามงาม มันนี่ได้หา สองมือเป็นเจ้าอ้าวเวลาพออยากได้ใกล้ตัวเนี้ยไปนั่งกับพูดกับพอกินเด้อ
มันจะกบพญามัน อุ้ยต้มหึงๆอ่ะแซ่บเลยเฮ้ยเห็นบ่นำในเฮือนเจ๊เจี๊ยบน่ะ
ตัวนี้บ่สิใช้อีเล็กนะ
บ่ได้ของเขา
บ่มีเกี่ยว
บ่ของข้ามันยังเป็นตะกินผู้เนี้ยหน้าแดงอ้อยๆอยู่อันนี้หน้าเลิกจัดหลอดอยู่คอกงู
ใช้ของเจ้าฮะใช้ของเจ้า
ของหมู นั่งพังอ่ะมันกินขี้หมู
ให้มันอ้วนบ่
ให้มันอยู่
หรือว่าให้มันมีสาร
ให้มันอยู่เป็นมูอีซี่มารถสั้น
นี่ฉันก็ไปซื้อกับไก่ตีเขาดิเขาเฮงๆโดนแพ้เขาขายเนาะ
ไม่ว่าเขามันกินได้ยากจำไม่จำลืมจนหมดแล้ว
ไอ้ก็พูด
เลือด เลือดเป็นก้อนเป็นก้อนมันเข้าเอิก
ใจกระบากับมันเนาะบัดคนแบบต่ำไม่ที่หน่อยกับไปซักอยาก
กะ
เนาะมันใกล้มามันตีกันจนว่าตั้มซ้ำเว้ย
มันแพ้แล้วก็ไปค้างไว้
ห้าม
แถมบนน้ำตามบนน้ำคันมันแพ้แบบไม่ค่อนภาคเลยเรากินเนาะ
กระจุ่มตุ๊บ
หันแล้วมันจังสิแซ่บ
ข่า
ตัวตายแท้ครับ
แม่เสี่ยว
ไม่ได้ตายเด้ คอนบอกอ่ะ
ส่วนจะว่าต้อมเอ้ย
มันทนยา
มันก็ตายคือกันอะไรยังกินบ่ตายใช่หรอค่ะ
นี่ มันไม่ได้ตายง่ายนะครับบุปผาคอมัน เห็นว่าตีอยู่เนี่ยกายมันเยอะ
โตจิก้าป้าบ่ซักงอกเอามาจะตีกันกันเลยสิโปกเอาไปปาดคอนะ
เนาะไปสิกาเฮ็ด
อ๋อ
เจ็บแอวเลยห้ามึง
ตีกันมันก็เซาอีกหาอีกหื้อเลยนะก็สิว่าได้
มื้อนี้ใส่แห้งต่ำกบมันจนเจ็บหัวจันหลัง
ความมาต่ำโพ
จนกามขึ้น
เนื้อปู
เนี่ยว่าเขาเที่ยวต่ำเลย
เดี๋ยวเห็นหน้าเลยอยากรู้ว่ามันลืมมาจากห้องเป็นผู้หญิง
มันหมายหัวให้
นั่งกันตามาจุดโจอยู่เรื่องบุญแบบเห็นโพสจะคลองเลย
<laughs>
ผิวขาวจนตาลายจนลืมว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงหามเหรอ บัดงวกมาทางซ้ายเพราะว่าพัวพนังกินข้าวน้ำอยู่
พอว่าสะดุ้งอุ้ยกูเป็นผู้หญิงบ่วะ
กูเป็นผู้หญิงตัวนี้แบบว่า
ตายแล้ว
บางคนเขาตำใส่คิงแซ่บอยู่บ่
เบิกทิ้งก็แซ่บ
แซ่บ กินกับแซ่บกันนะอันผู้อื่นนะจ๊ะ
แต่นี่เขาใส่คา
ตำน้ำไม้ส้มนั่นจะยิงจะกะ
แล้วเขาตำกบตำเขียนแล้วใส่คิง
เออแซ่บ
มีได้ไม่เสี่ยวอยู่เพื่อน
ยิงนะ
บ่แม่นหน่อไม้สมกระปุกหนึ่ง
คือเอามา
อืม
บอก
บอกเลย
คือถึงเนาะ
มืออื่นกัน
เอามาอย่าง
นี่เขาเราไม่ได้กินในเฮือน
เอฟซีบ่ได้กินเลย
เฮือนนี่ก็ไม่ได้กิน
วันนี้ กินแต่ย่ำเฮ็ดแล้ว ย่ำนี้มันเบิดแล้วก็ซะน้อย
ป้าแป๊บเดียว เบิดแหละ
จะกินนะ
จังหวะนี้แบบหลาย
อยากกินข้าวจนเขาบอกถึงสารล่ามาเฮ็ดพวกเจ้าของ
เห็นเนาะ
เฮาย่านแม่เสี่ยวกินบ่ริมเฮาน้อยๆดีกว่าเฮาย่านแม่
แต่ว่ามีแห้ง ถึงทัดธรรมะกับจักที่ไปเรียนพวกเจ้าของ
มื่อนี้มาจากโมงเลย
แม่เสี่ยว
4:30 พี่น้อง
ว่านี่5 โมงเขากินแกงกีเนาะ
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้
วันแกงที่เรียกแซ่บจำ
บอกเลยว่าแกงขี้
กินข้าวเที่ยงบ่อยู่
แกงขี้เล็ก
เออข้าวเที่ยงแล้วนี่นะ
ข้าวหงาย
ข้าวหงายข้าวค่ำ
พักกับสีใส่ฮัมเปอร์อ่อนกับอ่อน
ตอนเที่ยงนะกินน้อยนึงแล้วก็ไป
มันแรงกินก็มันแรง
กินเนี่ยว่า
ตอนดึก
มันได้เลย
อะไรกันเลย
หันว่า
มันกินเนี่ยนอนรับท้องห้อง
กินนอนรับ
มีรอบดึกอีก
แม่พญาห้องอุกอุก ไปนู้นแกนบุแล้วกันมีกินตัว
บ่ได้ลายบ่
หนูขอนแก่น
ผักซี่จะมาสิหน่อยพ้นนอกไปกินไปเอาเขาเป็นล่ำปัดไว้
หิวก็หิวบ่หิวก็เบิ่งเอาจนตาลาย ไม่เกี่ยว
ก็ลืมว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงไปเลย
อืม
เพื่อมาไปในกลุ่มเบิ่งว่านุ่งสินนุ่งผ้าจะเรื่องให้พวกเจ้าของ
เนาะ บางมื้อบัดสิหิวแหวแห้งๆเพราะว่าอ้าวลูกเมียกูอยู่ไสเพิ่นสิบ่ว่า
ใส่ตัวนี้
ใกล้ตัวนี้มันนั่นแล้วมันมีเป็นตะแจกแล้ว
เอามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นตัวนั้นไม่เกี่ยวมื้อนั้นนะ
ใกล้เขาตัวดีนะ ใกล้ห้าวฝุ่นอยู่คอ
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นขามันอุ้ย ขามันบ่ต้องตำเด้อ เอาไว้แหน
มันก็มุ้ยสิมันแลกกินชามันเนี่ย
เอานั่งใส่ในเขานั่งกับปุ่นนี่
มันจะไปดูมันเนี่ย
จะเฮ็ดบ่เป็นบ่แม่เกี่ยว
ตีนไก่บ่หรือเอายัง
จะเฮ็ดเป็นบ่
ก็เฮ็ดก็เป็นอยู่มีแต่ก่อยได้เฮ็ดในเฮือนน่ะ
พี่เพิ่นว่าให้
ใกล้เพิ่น
เอาลูกชิ้นใส่น้ำมาจ้ะ
บ่นะเฮาว่าบ่เอา
นั่งบอกทา
มาเขาท่า
ลูกชิ้นนะเฮาว่าเอาเลือดดีกว่า
เขาหมอ
เว้าอีหลีลูกชิ้นมันบ่ค่อยนั่นนะ
เอาตีนไก่นะไอ้ดีกว่า
เอาเลือดดีกว่าเนาะ
แล้วจะเชื่อเอายังมาใส่ของแล้ว
เปลี่ยนจากลูกชิ้นก็เป็นตีนไก่กันดิ
เดี๋ยวนั่งใส่เอาเลย
เอากับเจ้าของอำนาจเพิ่นว่าให้ซื้อลูกชิ้นมาใส่น้ำเหรอ
ก็ชื่อนะ เราบอกก็ชื่อรถ
รถยังก็พอทำไมก็ได้
พวกมากินข้าวน้ำแดงอีมันสั้นเส้นเด้ ข้าวกระตก
ลืมว่าตัวเองเป็นผู้หญิง
กินข้าวมัน
เชื่อจะคือบอกกัดอีก
ตอนอิ่มนี่คือบ่อยากนะ
เจอคืน
บัดนี้บัดมือไม่มา
เห็น
โอ้ยใครแน่
เที่ยงมาพอดีอีกแล้ว
กินลงไปบางพักวันนี้ป่าอีกตัวนึง นี่แรกก็ว่าไปจากกลางตาโปเนอะนี่
ไปจากกลาง
นี่ไปจากกลางตาโปเพิ่งเอา
บอสจะต้องหันตั้งนั้นออกเป็นเซียวเออ
นี่ อันนี้มันแม่ย่างดอกลิซี่ลิซี่ปิ้งแล้วมันปิ้งกินเครื่องนึง
ติดมาหีบ โอ้ยเฮ้ย
ได้กับกินได้ก็บอก
นี่แดงใช่ไหม มูไลเพิ่นยังครึ่งชั่วโมง
ทำไมพวกมากินน้ำกูมือกับสิบ่ลงเจ้าของดอกอันนี้เขาบ่ามือจังเห็นพวกตัวนึงมันก็ลงหรอวะ
เนี่ยเขากล้องนั่ง
อืม
มันกินคู่มือนะ
เนาะ
นี่มาครึ่งจะข่อยเด้อ ข่อยบ่ได้แม่นไก่แม่ได้สิมาหยิบหัวข่อยสินี่ห้วย ไป
มันจะมายิบหัว ลิซี่จะบ่ถือตีลิโอบ่เจ้า
เจ้าว่าข่อยงามคือไก่แม่บ่เจ้าจะมาหยิบหัวข่อยเซิงฮะ
บ่แล้วเจ้าเลยเฮ็ดอ่อยอ่ะมันอยู่เฮ็ดก่อคือไก่กระเป็นเลยเนาะ
เบิ่งแต่ผมกับผมก็คือหางไก่มันก็คือว่าโอ้ยใจเสือสีดำอีก
ไก่แม่ไก่แม่ดำบ่
บอกตัวเองเขามาไก่อีก
เบิ่งกูสิหมูให้มึงเซิงซะ
พูดแล้วก็ก่อยอ่ะล่อมันเหรอ
ไก่เบิดอยู่ในของไม่เกี่ยวมีไก่ผูตัวเดียวอยู่ว่า
ชอบกับผู้เย็นนั่นกับพูด
ไก่แม่มันอยู่อะไก่ผูแล้วได้ปะ
มันเก่งขึ้นยังมีห้าห้องเอาก็ได้ไกลเนาะ มันใกล้ผู้ไปยั่วเอามันไป
ไก่ผูกับตัวอยู่ตัวไก่แม่เฮ้ย มันจะเสียเอาออกเป็นตัวโลดกันยังวะ
เพื่อนผู้ใกล้แม่กับเพื่อนเต้นไปบ่มันเต้นไปแบบเข้าเอาไข่แห่งคือเก่า
เขาเบิดแล้วว่าทาง เอ้า
เพื่อนไปกินมันกินรอเนี่ย
เพื่อคืนพระจิยักษ์มารับเต้า
เก็บไว้อีก
ก็พัก
ไงโทษกันพอเจียวเอา
นี่
ยายเราคอยบ่มีคองยายแต่เจ้ามีคอง
ตัวเมื่อคืน
รับเท่ากับเอาย่องเงา
นี่ตัวนี้ตัวเมื่อคืนนะ
เอาบ่กินเด้อหลับถ้าเฮาย่านปีงนะแม่เสี่ยว
อย่างไข่ขึ้นเนาะ
แม่น
ไข่สีงานมันไข่ปะ
เฮ้ยแต่เกาห่าวกบยอมมันคือมีปิ่งจับมันคือบ่มีครับ
อ้าวกินเมื่อคืน
ก็เหรอ
แต่เกามีปิ่งจับมันใหญ่
แม่นบ่
ไปเชื่อไปนะคนกบแต่เกานั้นมีปิ่งจับมันใด
จักเขาคือเห็น
อันย้อนยองปิ่งมันจับกบ
เฮ้ยกูอิ่มแล้วกูยังมึงบ่อิ่ม
บ่เฮาก็อิ่มแล้วบัดนี้
มันรักอ่ะกินก็ห้ามบ่เบิด
เฮาก็อิ่มแล้วว่าให้พวกเฮากินมันคงไง
อืม
กินมัดได้ผักชีนี่อ่ะกินกินมัดอ่ะคุกเข่าคุกเข่า
บ่
มื้อนี้บ่าวตามมากินข้าวน้ำอีกเลยเด้อผู้
จ้าโพสจริงค่ะมันเป็นโพสปลอมค่ะ
ใดที่ว่าจองบ่าวตอมน่ะ
มีหลายคนจอง
เดี๋ยวก็ด่าล่า
บอกว่านาคือดารา เอ้
นั่งแบบ
ดาราคือไผดาราคือไผ
นั่งแบบปากลาดแบบนี้ก็คือด่าล่า
เอาดารากับผู้หัวล้านกับมีเฮ้ย
อย่าเฮ้ย
เหมือนดาราไทยเลย
บ่มีนั่นดาราคนละ
FC บอกว่า
คันหมดคัน
ผัวเฮา
คือดาราปะเนี่ย
หมด
เฮากำลังหูจักผัวเฮาคือดารา
คันหมดเจ้านายเด้อ
เจ้านี่บ่ได้คืออ่ำสารภาพเบ้ย
มึงนะอ้ำอ้ำอึ้ง อ้ำขาหนีบมึงอ้ำ
เฮ้ยข่อยว่าเจ้าคือดาราเจ้าคือยาไปเถอะ
เขินอะเนาะ
มากินน้ำข่อยอี
เราจะเขินเนี่ยจักหน่อย
ข่อยกะฮู้
คือไผ
ตัวเองแล้ว
เราอย่าคือแสกซุ้มแพ้นี่อันนี้นั่นนะ
ข่อยกะฮู้ตัวเองแล้วมันข่อยเป็นเมียเจ้าข่อยก็นั่งมาแมบแสบฮืออยู่นี่
นะ พี่น้องเจ้าว่าบ่คือแสกซุ้มแพ้นี่
ตะกี้เนี่ยข่อยลืมตัวเองแล้วข่อยเป็นแม่ยิงข่อยนั่งกัตมา
ว่าก็ว่า
บัด
คอยไปอยุโรงพยาบาลมาเขาก็ท่วงเขาได้
แสกซุ้มแพ้
คนไข้เนี่ยเขาเอ้า
นะ
เจ้าคือไอ้คือเราเอ้าวะ
คือนักห้องพัง
คือมอง
แม่
ไทย
ได้วะเอาแล้ววะ
เจียว
อันว่านั่นก็จะได้ผัวดารา
แม่ แม่เจียว
เอ้ยว่าอย่าห่างพี่น้องเอ้ย
แม่เจียวได้
กินจักว่าจักหัวสมัครคักแค้น
ผัว เป็นดาราล่ะบัดนี้
เนาะ
หิวข้าวจนตาลาย
ที่บอกคือเนาะได้โพเป็นดาราเนาะ
จนลืมว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงก็มี กินแล้วก็แซวเมื่อล่ะครับพี่น้องเอ้ยติดตามมืออื่นกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ค่
จ้า
สวัสดีจ้า
ะ ตำกบใส่หัว
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ค่ะแซ่บๆจ้า
ดาราก็จะไปว่าสวัสดีสวัสดีเลยกินเรื่อยๆอยู่เว้ย
สวัสดีบนแน่
อืม
ดาราสวัสดีเป็นอยู่บ้านดารานะ เออเป็นได้เป็นโอ้
บัดเป็นกันได้เฮ้ย
เนี่ยมันบ่บอก
เมียมันมาบอกตะกี้นี่จะเป็นจ้า เดี๋ยวมา